ส่วนครับต้องถือว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้อีกวันหนึ่งสำหรับการต่อสู้เพื่อทวงคืนเขากระโดงครับวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับการรถไฟแห่งประเทศไทย หอบสำนวนปึกใหญ่ไปฟ้องขับไล่เพิกถอนและเรียกค่าเสียหายกับตระกูลดังที่จังหวัดบุรีรัมย์ในสองแปลงนี้นะครับหลังจากที่ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับต่อสู้มานานก็ถือว่าวันนี้คือการสตาร์ทนับหนึ่งของการทวงคืนเขากระโดงที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด มากที่สุดครับไม่เคยมีการฟ้องไม่เคย มีการไปแตะตระกูลดังในทรัพย์สินในที่ดินที่อยู่ตั้งอยู่ในบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไม่เคยมีนะผมสื่อสารไปถึงคนไทยครับวันนี้ถือเป็นปฐมฤกษ์เป็นปฐมบทที่สำคัญในการที่เราจะสตาร์ทนับถอยหลังทวงคืนที่ดินอันเป็นสมบัติของชาตินะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่ห้าที่หกประทานไว้เป็นประโยชน์แก่การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นประโยชน์แก่คนไทยทั้งประเทศขอคนไทยนับถอยหลังด้วยกันและร่วมกันแสดงพลังร่วมติดตามคดีนี้ให้ถึงที่สุดด้วยกันครับ